บ้านของดงดงพญาไฟเนาะ
ใช่ในที่สุดก็
ดูด้วยเป็นดงแค่ไหน
ในที่สุดก็เดินทางมาถึงบ้านสักทีค่ะ
เออหลังจากที่เดินทางมาหลายวันหลายผ่านอุปสรรคต่าง
โอ้โห
ๆ เนาะ
ผ่านมาหลายที่มากค่ะ อันนี้คือแยกกันนะ
เอาอย่างเงี้ย
เราเพิ่งมาเจอใช
แย่เพิ่งมาเจอ
เออ
่ใช่
กัน
อืม
นัดกันไม่ได้อย่างงี้นะ
เออไม่ได้
เออถ้านัดกันไม่ได้นะ เออ
เอาเอาทางตำรวจก่อนไหมคะ ว่าแบบเขาผ่านมายังไงบ้าง
อ่ะอ่ะตำรวจ ทำไมตำรวจถึง
ต้องมาที่นี่
มาอยู่นี่ต้องเปลี่ยนลุ
อืม
ทำไมต้อง
คเหรอ
เปลี่ยนลุค
มาที่นี่
จริง ๆ มันเป็นแผนการของผมเองอะฮะ
นี่ไม่ใช่แล้วค่ะก็
เอา
อย่าหาสาระก็คือว่าจริงๆซีนนี้เนี่ยก็มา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 กับพี่ซีแคะมาช่วยพี่แคะการมาคุ้มครองคุ้มภัยมารอคุณพึ่งมาหลายอย่างมากนะคะ
มาช่วยพี่แคะ มาคุ้มครอง
แต่ก็จะเห็นว่าการแต่งตัวเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเพราะมันจะอาจจะมีฉากแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กงุ้งงิ้งเขาเห็นเราเขาก็จะแบบว่าเซอร์ไพรส์นิดนึงกับการแต่งตัวสาวชาวบ้
อืม
เอ
ปิ
าน
อ
งเอ
อะไรแบบนี้
อ
เอ๋แต่คุณตำรวจของเราก็เปลี่ยนเป็นเป็นกำนันหรือเปล่าเนี่ยนี่
อ่ะคุณตำรวจ
เขาอยากไปนวดค่ะตอนนี้
ผมรู้สึกเหมือนเหมือนเป็นสะพานบุญมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราต้องเปลี่ยนเออ
แต่งตัวเป็นชาวบ้านคือ คือ
ต้องให้ต้องให้เขาเรียกว่าอะไรนะคุกคีกับที่นี่เหรอ
ไม่วันนั้นเรามาชุดชุด ชุดเต็มเต็มยศไง
เออ
ยศ
แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องมายืมชุดชาวบ้าน
อืม
สั่งเคอรี่มาไม่ทันครับ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ เป็นเป็นชุดของเป็นชุดของที่บ้านหนูเอง
เดี๋ยว
อันนี้อาจจะเป็นชุดคุณพ่อนี่ชุดคุณคุณแม่เออ
ใช่ไม่ก่อนก็นี่คือคือชุดของที่นี่ไง
เออ
ก็ไม่รู้ก็เอาก็ปกติก็ช้อปปิ้งไงเออ
ก็คือต้องทำตัวให้คลุกคลีกับคนที่นี่ด้วยใช่ไหม
ครับผม
ใช่ค่ะ
อืม เป็นไงเรามาเจอพวกพี่ๆ
ก็
ทั้งห้าคนก็
ก็มาด้วยกันมาด้วยกัน
จริง ๆ ก็มาด้วยกันเพราะว่าเราเป็นคนรับเขามา
อ่าอ๋อรับมาอยู่ที่
ใช่ใช่
เรามาคุ้มครองเขาแล้ว
นี่
พามาส่ง
เขาก็เป็นคนพามาที่นี่ว่า
อ๋อ
เนี่ยคือบ้านเกิดของคุณพึ่ง
อ๋อ
ครับผม
ไม่งั้นเราก็จะมาไม่ถึงนะถ้าไม่ได้พวกพี่ๆเขาบอก
ครับ ส่วนคุณน่ะมาไงเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแก๊งแก๊งนู้นพอเห็นเนี่ยเห็น
เออส่วนคนใหม่
ที่ไหนดงกันนะ
ที่ ดองดองเอ้ย
ดง
น้อง
ดง
ดองพญาไฟ
น้อง
ดอง เออเอาเอาเอา
เต็ดเต็ดเต็ด
นี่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 
ไปดง
นี่นี่ใคร
นี่ใคร
ธิดา
เฮ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
ย
ผู้หมวด
นี
เออผู้หมวดเป็น
อ่า
่
ไงผู้หมวดเขาเปลี่ยนลุค
เอาเอา
นึกว่านึกว่าหมวกหมวกเมื่อกี้บอกหมวกที่ไหนเมื่อกี้หมวกหมวกพลาดพลาด
หมวด เขาเปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคแล้วเป็นไงคะ สวยไหมคะ สวยพอที่จะเป็นแบบคนของดงพญาไฟได้ไหมเอ่ย
ถามพี่อ่ะไม่ได้ถามหนู
เออ
เหรอเหรอถามผมใช่ไหมฮะ
เออ
ใช่
ก็น่ารักเหมือนนะน่ารักนะ
เอาดีๆพูดดีๆพูดดี
น่ารัก
น่ารัก
ดูเหมือนป้ายไงไม่รู้
ดู
หยอกหยอกหยอก
เออ
ๆพูดไม่ออกเลย
เออ ไปต่อไม่ถูกเลย
ไปถูกไม่ถูกเลยนะคะ
เออเอออ่ะมิ้นเป็นไงก่อนเรา
อ่ารุ่นล่าง
มิ้นมิ้น
คะ
เออ
ตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านเราแล้ว
ก่อนเราจะเดินทางมาถึงเนาะเราก็ต้องบู๊
ฝ่าฟัน
ใช่ผ่านมาหลายสถานที่มากค่ะ
อะไรมาเยอะมาก
ก็คือเหนื่อยหอบมาเลยค่ะมาถึงบ้าน
อืม แต่ว่าก่อนจะมาถึงพวกพี่เขาก็จัดแจงทำความสะอาดบ้านเตรียมรอต้อนรับด้วยนะ
โอ้ใช่สบายมากมาถึงคือบ้านสะอาดเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เออ ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
เพราะว่า ใช่เขามาถึงกันก่อน
เออ
ใช
ค่ะใช่เรา
เอ่อ แสดงว่าพวกพี่ๆเขาคือรักเรามากใช่ไหมนี้อืม
รักเรามากก็คืออยู่กันมาตั้งแต่ตอนเด็ก ๆ ค่ะ ดูแลกันมา
เออ พอรู้ว่าเราจะกลับมาเขาก็เลยเตรียมต้อนรับ
ใช่คือเหมือนเรานัดกันไว้แล้วแหละว่าจะมาเจอกันที่นี่ค่ะ แต่ว่าต่างคนต่างมา อันนี้เขาก็มากับทางผู้กองแล้วผู้หมวดใช่ค่ะ
ตำรวจ เออ
เราก็มาอีกแยกมาอีกทางหนึ่ง
อืมทางนั้นเขามาแบบสบายๆไหมคะมีบู๊มี
พระเอก
สบายไหม
อะไรกับเขาไหมเออ
โอ้ยไม่สบายค่ะ
อ๋อเราก็ไม่สบายเหรอ
กว่าจะมาเจอก็มีบูมีอะไรไปไปพาไปเขาเอาเอาเขาออกมาจากบูนะใช่ไหม
ครับ
ก็
ใช่
ใช่ไหม
ฝุ่นอะไร
ใช่ใช่
รู้
ไปช่วยเขามา
เขาเอาออกมาจากบูนะตะลุมบอลฝุ่น
ตะลุมบอลฝุ่นตลบ
เออ
อ่า
ตลบไปเลยจะรถชนรถคว่ำเลยค่ะ
อืม เอาโอ้โห
แล้วก็พากันหนีมานี่
เออก็หนักหน่วงอยู่
ใช่
อืมหนักหน่วงค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมคะเออ
คู่นี้ก็เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
คู่พระเอกนางเอก
ใช่ค่ะ
มาแล้ว
ก็กว่าจะมาถึงเหมือนกัน
แล้วพระเอกของเราก็ยังตามเขามาเนาะ
กว่าจะพานางเอกมาถึง
พูดบ้างเหอะพูดบ้างเหอะ
เออก็ตามเขามาถึงดงพญาไฟได้
ฮะ
ครับ
เออ
คุณมาคุณคุณมาได้ไง
เออ คุณมาได้ยังไง
ก็พาพานางเอกมา
คุณเขาดูมี story คุณมี story อะไร
พานางเอกมาแล้วก็คุณมังกรด้วยครับ แล้วก็พามาตรงพญาไฟก็
คือหลาย ๆ คน
อ่า
เอาเราเป็นคนพาเขามาเหรอหรือยังไง
ใช่ครับ พามาสู้สู้กับผู้ร้ายเยอะมากเลย
เออเราสู้เอง
เออ
กว่าจะมาถึงนี่เหมือนกัน
ก็จะว่าถึง
กว่าจะมาถึงนี่
ต้องบู๊โหดเหมือนกัน
ครับผม
เออใครบู๊เราใช่ไหมที่บู๊
บู๊ครับ บู๊หนักเลยนางเอกด้วยครับ
ไม่เอกด้วย
เอาจริง ๆ บู๊จนจำไม่ได้แล้วว่าบู๊ตอนไหนบ้าง บู๊ทั้งเรื่อง
บู๊ทั้งเรื่อง แต่ว่ามาดงพญาไฟมันจะเรียบง่ายมันจะ happy เลยไหมเพราะว่ามาถึงบ้านเกิดเราแล้ว
เออ
มันจะมีเรื่องอะไรต่อจากนี้อีก
เหมือนจะ happy ค่ะเหมือนจะ
เหมือนจะ happy
happy แต่ว่าเดี๋ยวมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแน่นอนค่ะ ก็คือ คือเหมือนเนี่ย เราจะมีความสุขกันได้แบบวันหนึ่งอะเออแล้วเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์เกิด
ไม่ถึงด้วยซ้ำ
ไม่ถึงวันด้วยเหรอ
ไม่ถึงใช่ไหมเออ
แค่เพียงเสี้ยว
เสี้ยววินาทีที่เราจะมีความสุขกันใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปดูแบบมีโรงงาน
รอติดตาม
เอออะจะ spoil ไหมอะเออเดี๋ยวมี
เออ
เดี๋ยวมันจะต้องมีอะไร
เดี๋ยวมันต้องมีอะไรออกมาเออเออ
ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้จะไฟไหม้จะเผาจะโดนระเบิดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
ดีกว่า เออเดี๋ยวไปลุ้นดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวบางทีคอปเตอร์อาจจะหล่นลงมาตรงนี้ก็ได้นะคะ
จริงเหรอ เหรอ
จิ้มตาแล้วเนี่ย
แต่รับรองว่าไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ เอาไว้ให้คุณผู้ชมไปลุ้นกันในละครดีกว่าค่ะ
เออ บ้านเราจะไม่สงบสุขแล้ว.